ฮัลโหลยูทูบเบอร์วันนี้เรากับเกม LINERangers ซีซั่นสี่นะครับ เย้ วันนี้เรากับ Ranger Limited Collabo ตัวแรกเซตแรกเดือนตุลานะครับ วันนี้
โคลาโบตัวแรกที่ไหน
ไม่ โคนันยอด
ตัวที่สามแค่เป็นตัวแรกที่อัปเกรดเจอขั้นสูงสุดนะ
ไปกันเลยนะครับ นี่คือเราจะไปกด สามร้อย
โอ้ยสั่น
กันนะวันนี้เราจัดเต็มนะครับ เพื่อ collabo mission นะครับ
mission เลยเนาะ
mission นะครับ เพื่อวันนี้ผมอยากได้จอมโจรคิดนะครับเพราะมันหล่อ
หล่อตรงไหนหน้ามัน
หล่อ
หน้ามัน เหมือนไส้หน้ามันหน้ามันไส้ช่างมันช่างมันช่างมันจะปิดอยู่แล้ว
ตัวแรกตัวแรกตัวแรกโอ้ย
เบา พี่ทักเอาไปอัปเกรดเลยครับ
yes โอ้เย่
ไม่ต้องไม่ต้องเวอร์เกินครับไม่ต้อง baby triple ครับ
ตัวที่สองครับ
ไม่ต้องครับ ตัวที่สองครับตัวที่สอง โอ้โหเจสสิก้าปิง
ตัวที่สามวิกตัวที่สามตัวที่สามตาวิกจับแล้วนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ซูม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 กล้องเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดูดูที่ไหนก่อน
ดูที่ตัวดูที่ตัว
อย่าอย่าเพิ่งเปิดทีเดียวอย่าเพิ่งเปิดทีเดียว โอเคโอเคตัวโอ้
โอ้ yellow
yellow yellow
ตัวที่สี่ครับผม
ตัวที่สี่ครับผมตัวที่สี่ อ่าตัวที่สี่เป็นตัวอะไรครับ นะโอเคสูสีฟ้านะ สีฟ้าโอ้ยเชมส์
อ๋อยังไม่เห็นมีมีตัว drop เลย
ตัวที่ห้าห้าห้าแป๊บหนึ่ง โอเค
เอาเอามาเอามาสักตัวมาสักตัว
อ่า
โอ้มาสักตัวเหอะโคนัน
โอเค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 เป็นไงเป็นไง โอ้บาบูทักอีกตัว
โอ้โหสองตัวเลยสองตัว
แต่มันไม่ใช่คอนเซปต์นั้นนะ
โอเค
ตัวที่หกตัวที่หก
ตัวที่หกวิกจับวิกจับ
อ่ะ อ่ายุบ
เอชิบจะได้อะไรหรอ
อ่าจะได้ไหมอ่ะ โอเคโอเคนี่เป็นสี โอ้ย ยังไม่มีนะตัวสุดท้ายแล้วนะ
ตัวสุดท้ายแล้วเว้ยตัวสุดท้ายขอขอ
ตัวสุดท้ายแล้วนะ ก็วินถ้าจับไม่ได้วินก็จะจะ
จำไม่ได้หัวร้อนนะเว้ย
วินถ้าจับไม่ได้นะครับวินก็จะเอาอีกนะครับผมรู้แน่นะ
ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว สามสองหนึ่งอัจฉ
โอเคโอเคช่างมันพอแค่
มันคือมัน มาแล้ว
ดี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 
โอเคครับ
สุ่มอีกรอบเย้ทุย
ถุยนี่ครับผมอัพอัพอาสึกะแล้วนะครับซึ่งไม่ต้องไปสนใจมันหรอก เอ้ยเดี๋ยวไปเข้าสูงง่ายกว่า
เย้นี่ไงปลาผู้พิทักษ์ของเรา
นั่นแหละครับบาบูทักเราจะให้กินแค่ตัวเดียวนะครับแล้วอีกตัวนึงไปขายนะครับเนื่องจากว่ามัน เออแต่เอากินสองตัวเหอะเออ
อืมดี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 
ขี้เกียจ ขี้เกียจ
ดีเลือดนายจะ
โอเคปิดคลิปได้เลยยัง นั่นแหละครับ ไป